นักบินของเครื่องบินแบบซู-34 นั้นที่มาจากกองทัพอากาศทำการโจมตีกองกำลังและยานเกราะของยูเครนจำนวนมากครับบริเวณพื้นที่ การประกาศดังกล่าวก็มีขึ้นนะครับหลังจากที่กระทรวงนั้นได้รับรายงานที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับในวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา รายงานตรงนั้นก็ได้มีการพูดถึงว่าเครื่องบินแบบซู-34 เนี่ยนะครับ มันมีการติดระเบิดร่อนแล้วก็โจมตีพื้นที่ดังกล่าว ทีนี้ข่าวที่มันออกมาในวันที่ 21 กับวันที่ 8 เนี่ยมันมีลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันในแง่ของการใช้ระเบิดร่อนต่อกองกำลังยูเครน แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันที่ 21 นั้นเรียกได้ว่ามันหนักกว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อ ข่าวนี้ก็จะเป็นการโฟกัสไปที่สมรภูมิเคิร์สครับ ก็เป็นดินแดนของรัสเซีย หลังจากที่ทหารยูเครนนั้น มีการส่งกองทหารเข้าไปครับจำนวนกองพล ก็สามารถเข้ายึดดินแดนที่แคว้นเคิร์สนะครับได้เป็นบางส่วน ก็กินพื้นที่น่าจะมากกว่า 1,000 ตารางกิโลเมตร ก็ต้องยอมรับว่าณขณะนี้ครับ ยูเครนเนี่ยก็ยังคงสามารถทำการตรึงพื้นที่แคว้นเคิร์สบางส่วนเอาไว้ได้ แล้วก็มีการมาขุดสนามเพาะสร้างแนวปราการที่มีความแข็งแกร่ง เพื่อต้องการการรุกที่มาจากฝั่งรัสเซีย โดยเฉพาะกองกำลังภาคพื้นดินครับท่านผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับรัสเซียเนี่ยบุกหนักอย่างมาก สาเหตุที่บุกหนักก็เพราะว่าผู้นำสูงสุดของประเทศอย่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ได้มีการพูดกับเจ้าที่ระดับสูงโดยเฉพาะนายทหารชั้นแนวหน้าที่ต้องการจะสื่อว่าเขาไม่ทนนะที่จะปล่อยให้ทหารยูเครนเนี่ยนะครับมาอยู่บนดินแดนของรัสเซีย มันเป็นเหมือนการเข้ามาบี้จมูกตัวของผู้นำแล้วก็บี้จมูกตัวของผู้นำสูงสุดของกองทัพ ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือว่ามันเหมือนการเสียศักดิ์ศรีนั่นเอง นี่คือดินแดนของมหาอำนาจนะมหาอำนาจทางด้านนิวเคลียร์ แต่กลับกลายเป็นว่าให้กองกำลังชาติอื่นครับมาบุกยึดดินแดนของตนเองเป็นเวลาเดือนกว่าแล้ว ก็ยังคงไม่สามารถที่จะดำเนินการขับไล่ผู้บุกรุกที่มาจากยูเครนได้ จนกระทั่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเริ่มที่จะมีความเข้มข้นมากขึ้นครับ คือปูตินเนี่ยนะฮะได้มีการขีดเส้นตายเอาไว้เลยว่าวันที่ 1 ตุลาคม จะต้องไม่มีทหารยูเครนอยู่บนแผ่นดินแคว้นเคิร์สแม้แต่คนเดียว อยู่ได้ครับแต่จะต้องไม่มีลมหายใจก็คือกลายไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์อย่างนั้นได้ และก็ในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ กองทัพรัสเซียได้มีการระดมสรรพกำลังต่างๆโดยเฉพาะทางบกเนี่ยนะครับก็จะเน้นเรื่องของทหารราบรถยานเกราะรถถังทำการปิดล้อมครับไม่ให้ทหารยูเครนเนี่ยสามารถที่จะ ขยายวงพื้นที่การยึดครองไปได้มาก แต่ว่าในขณะเดียวกัน ปฏิบัติการที่มาจากกองทัพอากาศครับ เป็นปฏิบัติการที่ ต้องขอบอกว่า เป็นปฏิบัติการในเชิงรุกครับ เล่นกันหนักมากครับท่านผู้ชมในช่วงเวลานี้ อย่างเครื่องบินแบบซู 34 ซึ่งมันก็ได้รับการออกแบบ ให้กลายเป็นเครื่องบินโจมตีขนาดหนัก มีการปล่อยอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวครับต่อกองกำลังยูเครนที่เมืองเคิร์ด กองทัพรัสเซียเนี่ยได้มีการเพิ่มอัตราการใช้เครื่องบินรบอย่างซู 34 นะครับโจมตี ฐานยูเครนอย่างหนักมากในภูมิภาคเคิร์ดทีนี้รายงานตรงนี้นะครับมันก็เกิดขึ้น การโจมตีดังกล่าวนั้นก็ดูเหมือนว่าเพื่อต้องการมาสกัดยับยั้งแผนการที่ทหารยูเครนนั้นต้องการยึดเมืองเคิร์ดต่อไป และส่วนหนึ่งก็ต้องการขับไล่ทหารยูเครนให้ออกจากดินแดนดังกล่าวไป รัสเซียเนี่ยจึงได้มีการเปิดปฏิบัติการตอบโต้อย่างหนักมาก โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการออกมายืนยันว่าเครื่องบินแบบซู 34 นั้น ได้มีการติดตั้งชุดคิดระเบิดล่อนความแม่นยำสูงโจมตีกองกำลังภาคพื้นดินของยูเครนที่รวมตัวกันอยู่ในภูมิภาคดังกล่าว กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการว่า นักบินของเครื่องบินแบบซู 34 นั้นที่มาจากกองทัพอากาศ ทำการโจมตีกองกำลังและยานเกราะของยูเครนจำนวนมากครับบริเวณพื้นที่ การประกาศดังกล่าวก็มีขึ้นนะครับหลังจากที่กระทรวงนั้นได้รับรายงานที่ มีลักษณะคล้ายคลึงกับในวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา รายงานตรงนั้นก็ได้มีการพูดถึงว่าเครื่องบินแบบซู 34 เนี่ยนะครับ มันมีการติดระเบิดล่อนแล้วก็โจมตีพื้นที่ดังกล่าว ทีนี้ข่าวที่มันออกมาในวันที่ 21 กับวันที่ 8 เนี่ยมันมีลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันในแง่ของการใช้ระเบิดล่อน ต่อกองกำลังยูเครนแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันที่ 21 นั้นเรียกได้ว่ามันหนักกว่า เพราะว่ามันมีการระดมเครื่องบินแบบซู 34 นะครับจำนวนหลายลำแล้วก็พุ่งเป้าไปที่กองกำลังของยูเครนนะครับ ด้วยความแม่นยำและตัวของอากาศยานเนี่ยก็ห่างจากเป้าหมายในแนวหน้า เขาก็มั่นใจว่าเกิดความปลอดภัยเครื่องบินไม่ได้มีการถูกสอยฮะ ในช่วงแรกๆนะครับผมเคยมีการนำเสนอว่า นอกเหนือจากการส่งกองกำลังเข้ามาแล้วครับยูเครนเนี่ยยังได้มีการลากเอาพวกระบบแพทริออตนะ นำมาไว้ที่แคว้นซูมีครับก็เพื่อต้องการเล็งเป้า ไปที่ตัวอากาศยานนะครับที่มันกำลังจะบุกเข้ามาแต่ว่ารัสเซียเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันมาแน่ฮะ เลยได้มีการส่งโดรนลาดตระเวนเนี่ยเข้าไป แล้วก็กลายเป็นที่มาที่ไปของการ ใช้โดรนกามิกาเซ่ครับ บุกเข้าไปทำลายแท่นปล่อยระบบแพทริออต น่าจะไม่ต่ำกว่า 5 แท่นยิงแล้วครับจนก่อเกิดความเสียหาย ตรงนี้ก็เรียกว่ามันก็เป็นยุทธวิธีนะครับในการตัดแนวหน้ากับแนวหลังเนี่ยให้ขาดออกจากกัน เมื่อรัสเซียเนี่ยสามารถที่จะกระทำ ยุทธวิธีแบบนี้ได้ครับสิ่งที่มันตามมาเนี่ยก็คือเขาสามารถใช้เครื่องบินนะครับบอมยูเครนได้ทางอากาศ เหมือนกับประหนึ่งว่าจิ้มตรงไหนก็ได้เลยครับคือปราศจากระบบป้องกันภัย แล้วทีนี้เรื่องของการใช้ระเบิดร่อนเนี่ยนะฮะตอนนี้มันมีด้วยกันทั้งสิ้นก็คือ2ซีรีส์ครับในซีรีส์ในตระกูลแคปเนี่ยก็คือการนำระเบิดแบบธรรมดาติดชุดคิดแล้วก็อีกซีรีส์หนึ่งก็คือเป็นแบบ DN รุ่นนี้นะฮะถูกมองว่ามันเป็นชุดคิดระเบิดร่อนที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลแล้วก็ไกลกว่าในชุดแรกครับ มันก็เลยช่วยให้เครื่องบินแบบซู 34 นั้น เพิ่มอำนาจการยิงในพิสัยไกลมากขึ้นต่อกองกำลังยูเครนและพันธมิตร ที่บ่งบอกว่าระยะปล่อยของมันน่ะปลอดภัยนะ คือโดยปกติแล้วครับการล่อนระเบิดแบบธรรมดาเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณสัก 50 กิโลเมตรครับแต่เมื่อมีการนำระเบิดล่อนตัวใหม่ๆมาครับก็จะเป็นรุ่น D30SN เนี่ยนะฮะตามรายงานเบื้องต้นเขาบอกว่า ไอ้เจ้าระเบิดแบบนี้นะครับมันสามารถล่อนได้ไกลถึง 85 กิโลเมตร มันเป็นระเบิดล่อนครับที่ออกแบบมาด้วยความล้ำสมัยสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำครับเพราะว่า มันมีน้ำหนักหัวรบเนี่ยประมาณ 500 กิโลกรัม ยังรวมถึงพวกระเบิดแรงสูงครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามครับมันก็มีระเบิดร่อนในตระกูลแคปนี่แหละตรงเนี้ยน้ำหนักหัวรบมันจะมากกว่าถึง 6,000 ปอนด์ ก็จะเน้นพื้นที่ที่มีระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนเนี่ยเบาบางครับ ที่มองว่าเครื่องบินแบบซู 34 นั้นมันปราศจากการโจมตีด้วยระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนถ้าแบบนั้นนะฮะ รัสเซียเนี่ยก็จะมีการนำระเบิดแคปเนี่ยนำมาหย่อนแต่ว่ามันมีข้อเสียฮะมันเกิดความผิดพลาด ในเรื่องของการโจมตีเป้าหมายดีไม่ดีอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อกำลังพลของตนเองก็ได้ครับ